ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เหมือนเราฟอกผมอ่ะเออประมาณนั้น
อืม ติดเหลือง
เออนั่นแหละนี่มันออกมาเป็นส้มแบบเนี้ย
อยากเห็นว่ะ
แล้ววันนี้สระผมไหม
เขาไม่ให้สระเดี๋ยวพอมันเริ่มสว่างมากเดี๋ยวฉันก็ค่อยไปเติมไงเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเติมสีอะไรดี
เขาไม่ให้สระกี่วัน ชมพูอยากเห็นผมสีชมพู
ฉันก็อยากทำสีชมพูเว้ยหรือว่าจะเติมเป็นสีเทาแต่เทาเบื่อแล้วหน้าแก่
ถ้าเป็นชมพูเป็น เป็นโรเซ่เลยนะ
ก็บอกว่าโมเดลดูสิป้าสวยป้าวิสวยอ่ะเหมือนแอร์เหมือน mermaid เลยคือแบบไม่
<laughs> เหมือนแอเรียลเหมือนแอเรียลคนปัจจุบันเหรอ
ขวัญไปไหนแล้วอ่ะ
น่าน่าจะผู้ชายโทรมาเดา
สีลูกผิด
ไหนเร็วๆโชว์นิดนึงดิคนดูแค่สามร้อยเอง
ฮะไม่เอา ไม่เอาใหญ่
อุ้ยใคร
เกินไปไหมน่ะ
พี่หมูอยู่บนที่นอนแล้วเหรอ
อืม
แกพร้อมนอนแล้วเหรอ
ใช่สีเขียวหม่นเคยทำแล้วมันรู้สึกไม่เข้ากับหน้าสีเทานี่ว่าไม่เข้ากับหน้า
เคยทำแล้วไง เออหน้าเรา หนูใช่หนูว่ามันต้องแต่งหน้าทุกวันมันโทรม
หน้าดูมีอายุมากอะ
ใช่เราจะเล่าให้ฟังเมื่อวานไปเดินเดินเดินเล่นกันใช่ปะแล้ว <laughs> แล้วอีมีลุงคนนึงเนาะไม่รู้ชมหรือด่าทุกคน <laughs> คือเขานินทาดังมากคือเมื่อวานเดินไปทุกคนก็แบบอุ้ยแก้มบุ๋ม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 มีลุงคนหนึ่งร้านคนหนึ่งทุกคนเขาพูดว่าเขาพูดอะไรวะเดี๋ยวนะเขาใช้คำว่าอะไรวะเขาพูดว่าอะไรนะพี่บุ๋ม
มีอายุปะ
ไม่ใช่เขาเขาใช้คำศัพท์พี่บุ๋มว่านางเหรอหรือว่า
ดูรายการเมื่อวันก่อนน่ะอะไรสักอย่างอะคิวบอกอะคิวได้ยินนะ
ใช่ไม่หนูจำได้หนูว่าจำได้ว่าดูอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาเรียกพี่บุ๋มว่าอะไรวะที่หนูเล่าให้ผมฟังเขาเขาใช้คำว่าอะไรเนี่ยลืมแล้วเห็นปะเวลามีอะไรคือต้องเล่าเลยไม่งั้นลืมมันเหรอเอ้ยไม่ใช่มันอ่ะเขาเขาเขาเรียกพี่บุ๋มแบบว่าอ่ะสมมตินางนะกันนะไอ้นางคนนี้อ่ะสมมตินะเป็นเป็นลุงนะนางคนนี้ตัวจริงน่ารักมากแม่งในทีวีเขาพูดอย่างไงแล้วเขาพูดดังเขาเพราะเราเดินนำหน้าพี่บุ๋มไงเขาก็ไม่รู้ว่ามาด้วยกันแม่งในทีวีดูมีอายุมากตัวจริงแม่งน่ารักเพิ่งวันเพิ่งดูรายการ
ไม่บอกว่าเด็ก
เออตัวจริงหน้าเด็กมากเลยเนี่ยดาไอเนี่ยตัวจริงหน้าเด็กมากเลยในทีวีแม่งมีอายุดูมีอายุมากวันก่อนเพิ่งดูรายการเลยหน้าหน้ามีอายุมากแต่ตัวจริงแม่งเด็กนี่แบบลุงคือผู้ชายคุยกันอะเหมือนผู้ชายกับผู้ชายเขายืนคุยกันอะแต่แบบลุงพูดดังเกินได้ได้ยินไงก็เลยเล่าให้ผมฟังว่าพี่ผมเมื่อกี้มีคนนินทาพี่ผมด้วยไม่รู้ว่าชมหรือด่าแล้วก็เลยเล่าให้พี่พีทฟังพี่บอกว่าเขาชมเป็นแต่เป็นคำชมที่เอ๊ะอีหยังก็วันก่อนเพิ่งดูรายการอะไรเนี่ยแหละแม่งในทีวีหน้าดูมีอายุมาก ลุงชมทุกคนว่าชมหรืออะไรคะ แต่เป็นคำชมที่เอะอะ เป็นคำชมที่ฮะ ขวัญยังไม่มาอาทีอะ ชม พี่บุ๋มโชว์แล้ว
อะไร
โชว์ผมส้มแล้วพรุ่งนี้เธอก็ไปถ่ายถ่ายงานเธอก็ไม่ได้ไลฟ์อยู่แล้วโชว์นิดนึง
เออก็ไปดูใน ก็ดูไปถ่ายตอนถ่ายดูไปดูตอนแต่งหน้าเพราะมันไม่แต่งหน้าเอาหน้ามันจืดนึกออกปะหน้ามันแบบ
ก็เลือกฟิลเตอร์ก่อนสิ
เออ ไม่เอา
เล่นตัวเวอร์อะไรเวอร์
ถึงขั้นต้องไปซื้อที่เขียนคิ้วใหม่อะ ส้มเกินในที่สุดในชีวิตละ
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวมีคนเผื่อมีคนส่งสติกเกอร์ให้บุ๋มน่ะ พอเห็นสีส้มปุ๊บโอ้โห
ไม่เอาแต่เขาเปลืองตังค์
อยากเห็นสีผมค่ะอยากไปย้อมตามเออ เนี่ยหาลูกค้าให้โอเจเร็ว
ใช่ลำไยโกน
เร็วแล้ว
คือเป็นบ้าเหรอเคล
อยากเห็นค่ะเนี่ยเห็นไหม
ยังไม่ได้จัดการ
เนี่ยต้องเห็นคนคอมเมนต์เห็น
ฉันไม่ได้ร้อง ฉันไม่ได้ร้องเพลงนั้นแล้ว ฉันไม่ได้ร้องต้องมีอะไรผิดพลาดแล้ว
แล้วตอนนี้ร้องเพลง แล้วตอนนี้ร้องเพลงอะไร
ฉันร้องเพลงนี้ ว้า ว้า ว้าว้า ว้า ว้า
แล้วเหมือนอ่ะ
ว้า
แล้วเหมือนอ่ะ
นี่ฉันร้องเพลงนี้จ้ะฉันชอบ ใหม่
เลียมา
เพลงใหม่
แล้วมันเหมือนน่ะ เอาใหม่ได้ปะ เร็วๆไม่งั้น
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวฉันดูดคลิปออกมาดีกว่าหนึ่งชั่วโมงตอนหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาที หนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาที ฉันจดก่อนหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ว้าแล้วทำไมเหมือนขนาดนั้นน่ะ เหมือน
ฉันชอบมากเลยตลก
โอ๊ย หาต้นฉบับเจอละ หรือว่านี่คือต้นฉบับ
ใช่ไหมฉันเองแหละ
แล้วมันมีตั้งนานแล้วนะทำไมเพิ่งมาร้องอ่ะเพิ่งปัด TikTok เจอเหรอ
มันเปิดเจอมาพักนึงแล้วแต่หลังๆก็ฟังบ่อยไปหน่อย
มันมีมาสักพักมากๆแล้วนะ
ใช่แต่ไม่
เร็วๆขออีกรอบเร็ว
แต่มันเพิ่งสักพักนึงมันเพิ่งมาเห็นตอนที่เขาแบบไปดูต้นฉบับคนที่ร้องไง
ๆอ๋อ
อืม
อ่ะเร็วๆอีกรอบนึง เอาอย่าหาเม้นแบบนี้นะคะสาวเวลาจะชมใครไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นเดี๋ยวตีเลย นี่เวลาจะชมใครอ่ะพี่บุ๋มสวยค่ะทำสีนี้แล้วสวยจบ ไม่ต้องมีคำว่ากว่า
ขวัญไม่มาแล้ว
มันไม่น่ารัก
ฉันก็จะหนีเหมือนกัน
พอขวัญไม่อยู่หนีเลยนะ
ไม่มีใครปกป้องไงคิวก็มัวแต่ลุมฉันไงทำร้ายฉัน
ไม่ลุมไง ใครลุมอ่ะ
แปลก ไม่ไหวเลย
พี่บุ๋มทำคลิปไปเที่ยวทะเลหน่อยค่ะ
โอ้ตัวยังก็อึ่งไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
เมื่อไหร่จะไปมาลดีฟป่ะ
ยังไม่ไปอ่ะ
ผู้ชายอาจจะไปขอที่มาลดีฟก็ได้นะ
โอ้ย ขำหน้าพี่พีทเห็นท่าเห็นผมก็อ้าปากหวอๆแล้วก็แบบฮะ
เพราะว่าเลื่อนตั๋วไม่ได้ไปสักทีอ่ะมามาลดีฟอ่ะ
ตลก
พวกเราจะปกป้องกบเองคิวหยุดนะ พูดจริงค่ะตอนแรกคิดว่าทำไม่เหมือนพาทำไม่ไม่แต่เราไม่ควรไงข้ามข้ามอยากอัดเสียงไว้ตั้งนาฬิกาปลุกค่ะพี่กบ
ฮ่า
เร็วๆทำแล้วเดี๋ยวหนูเงียบ
มันทำไม่ได้แล้ว
หนูปิดไมค์ก่อน
มันสองรอบไม่เหมือนกัน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ